อ่าก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม Ball Photo นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวเลนส์ ตัวนี้เลยครับ Super takumar ห้าสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดแปด ครับผม เป็นเลนส์กล้องฟิล์มติดมากับอ่ากล้อง Pentax เลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์ญี่ปุ่น เขาบอกว่ามันเป็นเลนส์ถ่ายภาพตระกูลขาวดำแต่ถ่ายภาพสีได้เหมือนกันนะครับเพราะผมก็ลองเอาไปถ่ายภาพถ่ายกับกล้องฟิล์มกับกล้องดิจิตอลมาแล้วนะครับวันนี้ เราจะมาพูดถึงเรื่องอ่าถ่ายวิดีโอว่าเลนส์ตัวเนี้ยถ่ายวิดีโอแล้วให้ภาพเป็นยังไงให้สีเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าเลนส์เดี๋ยวให้ดูหน้าเลนส์ นี่อันนี้หน้าเลนส์ หน้าเลนส์กว้างประมาณสี่สิบเก้ามิลแล้วก็มีเบสรูรับแสง ประมาณเจ็ดเบส นี่ครับ ปรับรูรับแสงตรงนี้ เอฟ หนึ่งจุดแปด แคบสุด เอฟ สิบหก กว้างสุด เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับประมาณนี้เลย นะดูรอบข้างตัวมันก็จะเป็นประมาณนี้ ตูดเลนส์ก็เป็นประมาณนี้อันนี้ผมใส่อะแดปเตอร์เสริมเข้าไปนะครับเป็นอะแดปเตอร์แปลงจาก เมาส์เอ่อ เอ็ม สี่สิบสอง มาใช้กับ Sony นี่เป็นนี้ เอ็ม สี่สิบสอง ขีด Next จะเป็นประมาณนี้เลยของ เค แอนด์ เอฟ นะครับผม ตัวเนี้ยผมเคยรีวิวภาพนิ่งไปแล้ววันนี้จะมาพูดถึงว่าใช้เลนส์ตัวเนี้ยถ่ายวิดีโอออกมาแล้วจะเป็นยังไงให้ภาพแบบไหนอะไรยังไงเราไปดูกันเลยครับผมอ่ะเรามาดูใน ไฟล์ของตัววิดีโอนะครับจากเจ้าเลนส์ Super takumar ห้าสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดแปด ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นรูป ที่ผมนำไปลองใช้ถ่ายงานมาดูรอบหนึ่งนะครับ จะเป็นการถ่ายแบบตั้งพูด ไม่ได้แบบเคลื่อนไหวอะไรมาก fix focus ไว้แล้วก็ตั้งพูด นี่จะเป็นคลิปนี้เลยครับผม ก็จะเป็นยืนพูดธรรมดานะครับอันนี้จะเป็นงานที่ผมได้ ไปถ่ายมาครับ ไม่มีปัญหาอะไรครับถ่ายมานำมา grading ก็เอาไปใช้ได้คุณภาพโอเค ความคมความอะไรก็อยู่ในระดับที่โอเคนะครับไม่ได้แย่ไม่ได้อะไรมาก อันนี้จะเป็นไฟล์เจ็ดศูนย์เก้า ไฟล์จากหลังกล้องโดยที่ไม่ปรับแต่งอะไรเลย มาแบบสดๆเลยมันก็จะมี character ติดฟุ้งติดฝ้าประมาณเนี้ยครับ แล้วก็จะมีความแบบ ฝ้าๆ contrast ไม่จัด เนี่ยครับเป็นอารมณ์เหมือนฟิล์มฟิล์ม อ่า contrast น้อยๆสำหรับคนที่ชอบแบบ สไตล์ญี่ปุ่นก็อาจจะชอบหน่อย contrast น้อยๆฟุ้งๆเยอะๆประมาณเนี้ยครับ นี่นำไปถ่ายมาอยู่สวนดอกไม้ character อารมณ์ภาพมันก็จะให้ประมาณนี้จากเลนส์ตัวนี้ครับ มาในส่วนของ ตัวนี้บ้าง ตัวนี้เป็นวิดีโอตรุษจีน ที่ผมได้ลองเอาไปถ่ายเล่นมาดู คาแรคเตอร์ประมาณเนี้ย อันนี้คือถ่ายเกรดสีแล้ว ถ่าย S-Log สาม มาทำสีดู ผมก็ได้ลอง นำมาเกรดสีนำมาปรับแต่งดู อันนี้คือไฟล์ S-Log สาม ต้นฉบับ ประมาณนี้ มันจะตุ่นๆมาแล้วก็จะมาให้ให้อารมณ์แบบ ฟุ้งจัดมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวนี้ อันนี้ภาพแรกคือ S-Log สาม ไฟล์ที่ให้มามันจะตุ่นมาอย่างเงี้ย แล้วก็มีความฟุ้งฟ้ามา นี่ อันนี้ก็คือเรามาแปลงเป็น เจ็ดศูนย์เก้า เป็นไฟล์เลขเจ็ดศูนย์เก้า มันก็ยังมีความแบบ contrast แบบอ่อนๆ มีความฟุ้งละมุน อารมณ์เหมือน ใส่ฟิลเตอร์ Black Mist อารมณ์ประมาณนั้นนะครับ สำหรับคนที่ใช้แบบ ชอบอะไรที่มันฟุ้งๆ ไม่ได้แบบ contrast จัด อันนี้ก็เป็นไฟล์ที่ เราทำสีเสร็จแล้ว ตัวนี้เป็นงาน final ของเรา จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็คือมาดึงคอนทง contrast ให้มันจัดขึ้น ดึงสีดึงแสงตามที่เราต้องการ คือผมชอบแบบสดใสเข้มๆ ผมก็มาดึง สดใสเข้มๆประมาณนี้ ก็ถือว่า ออกมาดีเลยทีเดียวกับเลนส์ราคาประมาณ สองสามพันประมาณนี้ ราคาน่าจะอยู่ประมาณนี้ครับ ราคากลางตลาด ราคากลางตลาดไม่น่าเกิน สี่พัน นะเลนส์ตัวนี้ ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ กับคุณภาพไฟล์ที่แบบออกมาขนาดนี้นะครับ ดูการ ดึงสีดึงบางส่วนบางอย่างมาได้ สุดยอดมากครับ อันนี้ถ่ายเป็น S-Log อันนี้เป็นไฟล์ Log สีตุ่นๆมา หลังจากเรานำมาเกรดแล้วเป็นไฟล์นี้ ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับ สำหรับแบบ เลนส์ราคาขนาดนี้แล้ว ทำได้ขนาดนี้โอเคเลยครับ ก็ประมาณนี้ จากที่ได้เอาไปใช้งานวิดีโอมา เพราะว่า เลนส์ด้วยความที่มันเป็นมือหมุนก็คงไม่ได้เอาไปใช้อะไรมาก นอกจากถ่ายรูปเล่นแล้วก็ถ่ายวิดีโอนิดหน่อย มันก็คงจะ ต้องมีเวลามากจริงๆที่จะนำเลนส์ตัวนี้ออกไปใช้ คุณจะต้องแบบวันนั้นก็จะต้องว่างต้องชิล เพื่อจะเอาเลนส์ตัวนี้ออกไปใช้ เพราะว่าการโฟกัสของเขาเราจะต้องโฟกัสด้วยตัวเอง เราจะต้องหมุนด้วยตัวเอง เข้าไม่เข้าเราก็ต้องมาลุ้นดูอีกทีหนึ่งหลังกล้องหลังคอม ว่ามันเข้าหรือมันไม่เข้า เราก็ต้องมาลุ้นดูกัน ประมาณนี้ครับผม อ่า ก็เป็นไงกันบ้างครับ ได้ดูกันไปแล้วใช่ไหมครับสำหรับเลนส์เจ้าเลนส์ตัวนี้ มันเป็นยังไงให้ภาพแบบไหนนะครับผม ผมได้นำไปใช้ถ่ายวิดีโอมาค่อนข้างเยอะพอสมควร แล้วก็ภาพนิ่งพอสมควรนะครับผม ก็สำหรับใครที่ชอบเจ้าเลนส์ตัวนี้นะครับ ก็ไปหาซื้อได้ในกลุ่มกล้องฟิล์ม ผมว่าน่าจะยังเหลือคนปล่อยอยู่นะครับ อยู่ในกลุ่มกล้องฟิล์ม เป็นเลนส์ที่โอเคเลยระดับหนึ่งใช้ดีใช้ง่าย ให้ภาพให้สีที่แตกต่างจากเลนส์กล้องดิจิตอล คาแรคเตอร์เลนส์อะไรเลนส์มันจะต่างกันไปเยอะเลยนะครับผม เป็นค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์ของตัวมันเองนะครับเลนส์ตัวนี้สำหรับใครที่อยากได้ก็ไปตามหาซื้อในกลุ่มกล้องฟิล์ม หรือพวกเลนส์มือหมุนอะไรประมาณนี้ลองไปหาซื้อมาเล่นกันดูครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
是你让我看见干枯沙漠开出花一朵，
是你让我想要每天为你写一首情歌，
用最浪漫的副歌，
你也轻轻地附和。
眼神坚定着我们的选择。是你让我的世界从那刻变成粉红色，
是你让我的生活从此都只要你配合。
爱要精心来雕刻，
我是米开朗基罗，
用心刻画最幸福的风格，
用心刻画。
最幸福的风格。